สกาย
ไกครับ ตื่นตื่นตื่น ไกครับ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เม mommymaymaydiaries นะคะ วันนี้เป็นจัดว่าเป็น vlog แรกของเมย์กับน้องสกายค่ะ ก็คือมาบ้านคุณยายค่ะ พาคุณยายกลับบ้านในรอบปีกว่าเลยนะคะ ที่นี่ก็คือที่ แม่กลองค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง นี่คือสวนของคุณยายค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เจนเจนเจน ร่มรื่นมากเลย แม่เมย์คิดถึงบรรยากาศมากเลย ตรงนั้นนะคะ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบ บ่อปลาเนาะ แต่ว่าตอนนี้ถมไปแล้ว น้องสกายจะพาชมครับ ใช่ไหมครับ น้องสกายจะพาชมครับ ด้านหลังก็จะเป็นคลองนะครับ อู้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 น้องสกายชอบไหม ชอบไหม
จะพาไปดู ฟัก เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปทำกับข้าวนะคะ เป็นไง ฟักลูกใหญ่ไหม นี่ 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 ดูสิ ลูกใหญ่เลย ตอนนี้นะคะ คือป้าเขาก็ปลูกเป็นเรือนสำหรับเลี้ยงนก แล้วก็เพื่อเพาะพันธุ์ แล้วก็เอา ตัวไข่ ของนกด้วย ตอนนี้แอบเสียดายเนาะ เพราะว่า ตอนแรกมันเป็นแบบ เลี้ยงปลาแล้วปลาเยอะมากเลย เพราะพอตอนหลัง ปลาเน่ามันไม่มีคนดู สกายอดดูปลาเลย นี่พืชผักสวนครัวเต็มไปหมดเลย ข้างหลังก็มี สมัยก่อนก็คือเป็นเรือนไทยนะคะ แล้วก็ตอนหลังทุบไป เพราะว่ามันทรุดโทรมละ เป็นของคุณยาย เป็นแม่ของแม่ เป็นไง ตอนนี้แม่กลองบรรยากาศแบบ โอเคมาก ไม่ร้อนเลย อากาศดี อากาศเย็นมาก
ปกติอะค่ะ สมัยก่อนตรงเนี้ยคลองมันจะกว้างมากๆเลย แต่ว่าที่ดินฝั่งตรงข้ามตรงนั้นนะคะ มันงอกเข้ามาแล้วที่ดินฝั่งบ้านเมย์อะ มันหด เพราะโดนน้ำกัดเซาะ เราก็เลยต้องสร้างเขื่อน คลองมันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ จำความได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย ก็คือเดินทางโดยเรือ เนาะ และตอนนี้เจริญแล้ว มีถนนตัดผ่าน มีรีสอร์ท มีนักท่องเที่ยวมา นี่ คนสามี เป็นไงบ้าง แมท <laughs> นี่ต้นค็อกเทล ไปแบกกันมากับมือเลย ไปหากันที่ราชบุรี ตอนนี้โตแล้ว
มันแตกเนี่ย
มีแตง
เมล็ดมันอะเอาค่อยเด็ดออก
อืมเด็ดใบใช่ไหมครับ
มันคืออะไรนะคะ
เด็ดหัวออก
อืม
หมอนทอง
หมอนทอง
เอาจิกมาปิดมันจะอึด
แต่มันก็มันคือมะนาวใช่ไหมครับ
มะนาวใช่ ฟังว่า มะยมชิดปลูก3-4 ปีตายลง
ต้นข้างล่างเหรอครับลงไป
นี่ตอนนี้
อ๋อ
ทีแรกปลูกไอ้มะยมชิดตายมะยมชิดมันปลูกยากชิบหาย
ฟางหวาน
มันอืม
กระหลกนี่ นี่ไอ้
เนี่ย
อ๋อ
โจรเนี่ย
ฟ้าทลายโจร
เนี่ย
เอาไปปลูกในบ้านนะเนี่ย เขาลงขาย
มันเอาไปใช้ยังไงอะคะ
ไปบดมั้ง
ไปบดนะ
ใบบดเหรอ
ไม่แต่อันนี้ มันยังไม่โตป่ะครับลงไปเลยอันนี้ได้แล้ว
โตแล้วออกดอกแล้วเดี๋ยวออกเมล็ดแล้วออกเมล็ดมันก็จะร่วง
นี่ฟ้าทลายโจรจ้ะ
หน้าบ้านก็มีเนี่ย
อ๋อนี่โย
เนี่ยค่ะ ปกติอ่ะมันจะเป็นสวนมะพร้าวนะ แต่ว่า ล้มมะพร้าวออกหมดแล้ว เกือบหมดไม่ใช่หมดสิ มีกล้วย แต่ก่อนนะ ถ้าจอดรถนี่คือต้องระวังวิถีของลูกมะพร้าวให้ดีเลย เพราะหล่นลงมานี่งานเข้า อันนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าว ใหม่ เป็นต้นพันธุ์เตี้ย แต่ก่อนคือแบบจะสูงเหมือนตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น แต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ เพราะแบบหลายสิบปีมากอะ ตอนนั้นก็คือเป็นบ้านนา ชอบอ่ะ แม่ไม่ได้กลับมาเป็นปี จริงๆนึกว่าน้ำจะท่วมบ้านนะเนี่ยวางแผนว่าจะแบบ อพยพมาอยู่ที่แม่กลองก่อน มันมาเขินนี่
ใหญ่ไหมนั่นนะเชื่อไหมล่ะ ใครยังไม่เชื่อเลยไม่ได้เป็นนะ
อุ้ยฝรั่งเยอะ
ที่สวนเรา ฝรั่ง
ฝรั่งค่ะ
นี่เด็ดทิ้งมากนะเนี่ยมันเด็ดกิ่งหัก
ไหนลองเอามือมาทาบ
เด็ดทิ้งไปเยอะนะนะติ๋วเด็ดทิ้งเยอะนะ
แล้ว
มือทาบ
พวกเนี้ยเวลานั้นอ่ะมันจะให้เกิดเป็นลูกเดียวลูกเดียวลูกใหญ่ๆ
เด็ดทิ้งมันช่วยต้นมานะพอโตแล้วมัน
ลูกใหญ่มาก
ถึงว่า
ช่วยขนาดไหนนะ อันนี้จิมจู
สกายมีตำลึงกินแล้ว
แต่แค่นี้ละไม่มีผักบุ้งแล้วนะเอาไปไม่เจอเลย
ใช้วิชาตัวเบา นั้นอยู่แค่ตรงนี้พอ
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่
อยู่นู่นนะ
นี่นี่นี่อย่างเนี้ยเนี่ยแล้วตรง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  ตรงตรงนั่นแหละสองลูกแล้วนั่นแหละ
ไม่ไหวอะเขา
ไม่ไหว
สาม
มดนะ
โอ้ยสี่ตรงนี้สามลูกเนี่ยสี่ลูกโห
โอ้โหเยอะ
เดินได้
เดินได้นะ
เดินได้ยังเดิน
โอ้มีด มีทื่อชิบหายเลย
ระวังมือนะ
วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนก็ได้ครับ
วางไว้ก่อน
แต่เมื่อกี้ก็ยวบนะครับป้า
4 5โอ้โห6 7ลูกอะ
หก เจ็ดมีลูกเนี่ย
เนาะ
ป้าเป็นถุงอะครับป้าถุงใหญ่หน่อย
โอ้
เดี๋
โอ้
ยวเรารวมกันเดี๋ยวนะ
ป้าใส่เลยนะ
ระวังหนาม กินได้ทั้งเขตบางพลัด
มันอยู่เล่นเป็นเดือนไง
อยู่ได้เป็นเดือน
ชอบไหมลูก ชอบไหม
ไว้กอไก่ไว้กอไก่
คุณยายอวยพรหน่อยค่ะ
อวยพรขอให้หนูท่านพ่อเท้าไปนะ คุ้มครองนะ บุญรักษานะจ๊ะ ให้ สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ แล้วก็เป็นเจ้านายใหญ่ๆโตๆนะลูกนะ
ทุจ้าลูก
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลี้ยงคล่องนะลูกนะ
ทุจ้าคุณยายตุ๋ย
จ้า
ขอบคุณครับลูก
จับไว้จับไว้คุยกัน จ้าเลี้ยงง่ายเลี้ยงคล่องนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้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 ลูกนะคะ
ป่าป่าแม่ป่า เอ๊ะ นะใช่ป่ะ ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกัน ยาย
จะแพ้จะตักขึ้นเลยแหละ
ขนมะพร้าวมาให้อีกแล้ว รถจะเต็มแล้ว ดูสิคะ มาวันนี้คุ้มเลยค่ะ โอ้โห อิ่มท้องเลยค่ะ เป็นเดือนค่ะ
เนี่ยเผลอๆเจอนะจะเป๊ะ
อันนะแกหน่อยไม่กินไหนนะลูกอะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นัดอันนะเผื่อแก
โอ้
โหอีกเครือนึงนะคะ
หน่อย
มันจะไม่ได้เอาลงไปได้แค่เครือเดียวนี่แหละครับ
หนึ่งวันหมดไปอย่างรวดเร็วครับ น้องกายเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวปีใหม่มาใหม่นะครับ ใช่ไหมชอบใช่ไหมลูก บ๊ายบาย
จำหน้ายายตุ๋ยไว้นะลูกนี่จำไว้นะ จำหน้ายายป้าตุ๋ยไว้นะลูก
จำหน้ายายตุ๋ยไว้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ป้าเนี่ยครับ
ใหม่ปีใหม่มาใหม่
บ๊ายบายครับ
โชคดีค่ะโชคดีค่ะโชคดีทุกคนทุกคนค่ะคุณพระรักษาเทวดาตามคุ้มครองจ้า
ครับบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ
ที่คุ้มครอง
จ้า
ทางปลอดภัยนะ
ครับ
ปลอดภัยนะนัดไปเลย
ครับ โอ้ค่ะกลับรถติดมากๆเลยนะคะ งั้นขอจบ vlog สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ vlog หน้าจะไปไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้น้องสกายหลับปุ๋ยแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ แล้วก็ตามไปที่เพจเมย์ mommymaymaydiaries สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย